พี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเรื่องของโจโจ้ก่อนทำไมมามาใช้เพชรฉลูกันได้ครับ
อ๋อ ก็พอดี ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ครับ ยกมาให้โดยไม่มีการซื้อขายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็เป็น เป็น เป็นเกียรติกับผมนะครับ ก็จะดูแลให้ดีที่สุด
เรื่องราวเป็นไงมาไงพี่เพราะว่าดูว่าหลายคนก็บอกว่าอาจารย์ต่ายนี่ไม่ง่ายนะ
อ่า อัน อันนี้เป็นที่แรกเลยที่ผมเปิดใจก็ได้ครับ เพราะมันมีกระแสข่าวมีอะไรท่ามกลางคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างว่า เออ ผมไปซื้อมาอะไรแบบนี้นะครับ
อือฮึๆ
ผมพูดเป็นที่แรกเลยกับเอกชุมพรแล้วกันว่า ไม่มีการซื้อขายแม้แต่บาทเดียวครับ คือผมเนี่ยเคยเอามวยไปชกกับ อ่า โจโจ้ โดยจะเอา เอายอดฝนหลวงศิษย์เพชรฉลูกันเนี่ยไปเดิมพันสองครั้ง
อือฮึ
เสียไปสามแสนบาท
อือฮึ
นะครับ เรามีความรู้สึก เอ้ย เด็กคนนี้มันเก่ง เราก็
เออ
ชอบ ชอบนะครับ แล้วก็คือหลงรักมันอะ ก็เลยมีโอกาสไปที่วัด ก็เลยไปคุย คุยกับพระอาจารย์ว่า เออ ทำไมจะ จะได้มาใช้ อ่า ค่ายเดชรัตน์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ผลจากการพูดคุยอาจารย์ก็ ก็ ก็ ก็ยกให้มานะครับ ยกให้มาใช้ โดยไม่มีการซื้อขาย ซึ่ง ซึ่งมีคนไปติดต่อขอซื้อกับท่านเยอะ เยอะครับ เยอะมาก แต่ท่านก็ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้ขาย แต่
แสดงว่าอาจารย์ต่ายก็ถูกอกถูกใจพี่
อ่า ก็น่าจะเป็นแบบด้วยนิ อุปนิสัยที่พูดกัน
เออ
สั้นๆง่ายๆนะครับเข้าใจกันนะครับ
เออ ก็โดยที่ว่าใช้หัวใจคุยไม่ได้คุยจากเริ่มจากตัวเงินทองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วล่าสุดก็โจโจ้เองเมื่อก่อนโจโจ้ซ้อมที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่วัดสแกครับ ที่ชัยนาทครับ
อะฮะ
อำเภอสรรพยาครับ
แล้วก็หลังจากนั้นทำไมได้มาซ้อมที่เดชรัตน์แล้วครับ
ก็คือ คือพอเด็ก พอมาใช้เดชรัตน์ก็มันก็มีการพูดคุยกันว่าต่อไปเวลาจะ จะ จะชกก็ต้องมาเก็บตัวที่นี่นะครับ
อะฮะ
อย่างน้อยก็สิบวัน
เออ
สิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ เพราะว่าหลังๆผมก็พาไป ไปล่าเดิมพันมา มา มา มาทั่วหมดนะครับ
กี่ไฟต์แล้วครับที่มาซ้อมกับเดชรัตน์
ก็เพิ่งจะมาซ้อมได้ไฟท์ที่แล้วครับ
ไฟต์ที่เจอชนะลูกกอกเพชร
ที่ ครับอาลูกกอกเพชรครับผม
แล้วก็ไฟต์หลังจากนั้นก็
เตรียมตัวที่จะอ่า
กำลังเตรียมตัวอยู่
ที่จะชกกับยอดเพชรเอกนะครับ
แต่ว่าโควิดรอบสามมา
อ่าโควิดรอบสาม
กับยอดเพชรเอกนี่กี่รอบแล้วครับ
ชกกันมาสามครั้งครับโจโจ้
ครั้งแรก
โจโจ้ชนะหนึ่ง แพ้สองครับ
ครับ
ครับผม
ครั้งที่แพ้สองครั้งนี่ไปไปแพ้ยังไง
ก็เป็นมวยแพ้จังหวะครับ แพ้จังหวะ แพ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้ ไม่ได้แพ้อะไร
ไม่ได้ขาด
ไม่ ไม่ได้ขาดครับ ไม่ได้ขาด ไม่ได้ขาด
แต่ว่าเป็นการชกที่ต่างจังหวัด
ที่ต่างจังหวัดครับ
หมดเลย
อ่า ต่างจังหวัดทั้งหมดครับผม
ใช่ไหมครับแล้วไฟต์ที่ชนะครับ
และที่ชนะก็ ก็ชนะ ชนะ ชนะครับชนะ
ชนะด้วยลูกฝีมืออย่างงี้เหรอหรือว่า
ก็ชนะอาจจะด้วย ด้วยความเตรียมตัวด้วยเลยนะครับ อ่าและหรือว่าด้วย
อ๋อ
ด้วยความประมาทหรืออะไร คือมันยังไม่เคยเห็นกันอะไรแบบนี้ครับ
หมายถึงครั้งแรกเหรอที่ชนะครับ
อ่า ยังไม่ได้ ยังไม่เคยเจอกัน
อ๋อที่ชที่ที่โจโจ้ชนะนี่คือชนะในการเจอกันครั้งแรก
อ่า ชนะ ชนะครั้งที่สองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดชนะครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง แล้วก็ภาคที่สี่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วโควิดรอบสามมาเสียก่อน
ครับผม ครับผม
ภาคที่สี่นี่เดิมพันเท่าไหร่พี่
เดิมพันกันไปกลับ หนึ่งล้านบาทครับ
ไปกลับหนึ่งล้าน
ครับผม ข้างละ ห้าแสน บาท
อืม แต่ตามจริงเห็น เห็นมีเคย เคยมีคนลงข่าวเนี่ยว่า อาจจะเป็นไปกลับสองล้านด้วยซ้ำ
ก็ผมเองก็ข้างละล้านก็ได้ครับ ผมก็ยินดีครับ
อืมแต่ตรงนี้ก็กับบูมก็คือสนิทสนมกัน
ข้างละล้านก็ยินดี ก็ เขาก็เป็นบูมก็เป็นน้องรักที่สนิทสนมกันครับ แต่เนี้ยด้วย ด้วยวิธีทางของกีฬานะครับ ก็ ก็ ก็ต้องทำหน้าที่ของมันให้ ให้ดีที่สุด
ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้วงการมวยก็แล้วกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าช่วงนี้หลายๆค่ายก็เลิกไป แล้วก็นักมวยหลายๆคนก็เลิกเพราะโควิด
ผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่ามวยเนี่ย
ถ้ากลับมาจุดกระแสติดตรงนี้นี่สวย
คู่โจโจ้ยอดพระเอกเป็นคู่ที่แฟนหมัดมวยทุกคนอยากดูที่สุด
ไฟท์เดิมพันแบบนี้พี่ห่วงเรื่องการตัดสินไหมครับ
ก็ผมอยากจะฝากกรรมการนะครับ ว่า ว่า ว่าให้ตัดสินไปตาม ตามกฎกติกานะครับอย่าไปเอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดย
ครับ
คือ คือมวยผมเนี่ยไม่ใช่มวยเซียน ไม่ใช่มวยหน้าเสือนะครับ แต่มวยเราเป็นมีอาวุธนะครับ มีอาวุธ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าตัดสินแบบ เฮ้ย แดงทำน้ำเงินต่อ ตัดสินตามราคามวยพักยกอะไรเงี้ย คือผมดูว่ามัน มัน มัน มันเอาเปรียบกันนะครับ มันไม่ใช่วิถีทางของนักกีฬา แพ้ชนะคือตัดสินตาม ตาม ตามภาพตามสายตานะครับ
อืม
ที่สังคมยอมรับ
ทำไมถึงให้มาใช้เดชรัตน์อะครับ นักมวยที่ใช้สีเสื้อเดชรัตน์นี่หายไปนานยังพี่
หายไปนานครับ ตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็น อ่า สุดปฐพีเดชรัตน์นะครับ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งผมเนี่ยเป็นคน เป็นคนชอบศักดิ์ไพฑูรย์เดชรัตน์มากนะครับ ผมเป็นมวย เป็น เอฟ ซี ค่ายเดชรัตน์นะครับสมัยผมเป็นเด็กๆ
ครับ
แล้วเราก็มีความรู้สึกพอเราได้มาเป็นส่วนหนึ่ง มาเป็นพ่อบ้าน ดูแลมวยเดชรัตน์ เราก็คิดว่าผมก็พยายามจะหามวยสักตัวหนึ่งที่จะ จะมาใช้เดชรัตน์ และจะเป็นเดชรัตน์ตัวสุดท้ายใน ในระหว่างที่อาจารย์จะหยุดทำค่ายมวย ซึ่งถ้าวันไหนอาจารย์หยุดก็คือผมก็หยุดเดชรัตน์ก็จะเป็นตำนาน จะไม่มีใครทำต่อ
พี่ชอบศักดิ์ไพฑูรย์
ใช่ครับ
แล้วโจโจ้สไตล์การชกนี่คือ
ก๊อปปี้กันมาครับ จะคือ
อ๋อ ถอดแบบกันมาเลยเหรอครับ
ตอนนี้คือลายเซ็น signature ของเดชรัตน์คือเตะขาต่อยหมัดนะครับ
อือฮะ
โจโจ้จะเป็นคนที่ถ่ายทอด signature ลายเซ็นของเดชรัตน์นะครับเป็นเดชรัตน์ตัวสุดท้าย
เออ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ที่คุยกับอาจารย์เมื่อสักครู่คือเดชรัตน์ยัง เอ่อ โจโจ้ยังไงก็ไม่กลัวเข่าละ
ไม่
ส่วนเตะขาต่อยหมัดรุนแรงเนี่ย
โจ โจโจ้เป็นมวยที่มีใน
อ่า เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนี่คงต้องเสริมเพิ่มเติม
อ่า ตอนนี้เด็กมีอยู่แล้ว
เออ โดยที่มีแม่พิมพ์เป็นศักดิ์ไพฑูรย์เดชรัตน์
ไพฑูรย์เดชรัตน์ใช่ครับ
นี่คือเรื่องราวที่มีมากอะไรมากกว่านั้นที่สืบทอดกันมา
ใช่ครับ ใช่ ผมทำไมไม่ให้โจโจ้ใช้สิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับ
ใช่ไหมครับ อาๆนั่นน่ะสิ
สีเสื้อผมก็มี ผมบอกแล้วว่าโจโจ้ต้องใช้เดชรัตน์
เออ
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า คือ คือใน ในสัมผัสใน sixth sense เราบอกว่าไอ้นี่คือเดชรัตน์ตัวสุดท้ายที่จะปิดตำนานค่ายเดชรัตน์
เออแต่หัวจิตหัวใจได้แล้ว
ได้ครับ ได้
ความหนักความแรงเดี๋ยวเติมกันได้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ หัวใจได้ทุกอย่างมันพัฒนากันได้ครับ อาวุธ
แล้วจังหวะพอดีด้วยที่อาจารย์ต่ายก็อาจจะมีคนมาพูดคุยหลายคน
ครับ มีเยอะครับ มีเยอะที่มาติดต่อ แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปถามว่า ว่า ว่า ว่าขาย ขายผมมาเท่าไร ก็ก็จะให้มากกว่า
จะให้มากกว่าเหรอ
ซึ่งไม่ได้มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมพูดเลยว่าไม่ได้มีการซื้อขาย
เฮ้ยเด็กคนนี้วาสนาดีเนาะมีแต่คนเอ็นดูนะ
อา ผมก็จะสนับสนุนน้องอ่า
<laughs> เออ
ตลอดครับ ทุกไฟต์เนี่ย ไม่ว่าจะแพ้ชนะผมให้ไฟต์ละ ห้าพัน อยู่แล้วเป็นเบื้องต้น
อือฮึ
แพ้ แพ้ก็ให้ ห้าพัน
เออ
ชนะก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วตรงนี้อย่างที่ทราบกันว่าเดชรัตน์เองอาจารย์สุรัตน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงอ๋อเองก็ทำมวยสากลสมัครเล่นมวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยด้วย
ใช่
พี่ว่าน้องมีโอกาสไปถึงในนามตัวแทนทีมชาติไทยไหม
ผมก็ ทั้งโจโจ้ ทั้งสแกเงิน ทั้งฤทธิเดชนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชก
ครับ
ก็จะไต่ระดับไปจะเป็นยุวชนไปก่อน เยาวชนแล้วก็ ก็ต้องไปตามลำดับ
ความภาคภูมิใจของของตัวน้องเนาะ
อ่า ผมก็ ผมถามว่าผมทำมวย ผมไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับวงการมวยแม้แต่บาทเดียวครับ
อือฮึ เออ
มีแต่หมด มีแต่ มีแต่จ่าย แต่เราอยากสนับสนุนให้โอกาสน้องๆทุกคนนะครับ เราก็ได้ความภาคภูมิใจได้ชื่อเสียงไว้กับน้องๆ